กสิกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม อันชีวิตของกสิกรนั้นเอ้าต่างยึดถือความขยันมันหนักหนา <laughs> เริ่มไม่เข้าจังหวะแล้ว Good evening, how are you today? สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย พี่น้องทางฝั่งสปปลาว พี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับ และหนวดเกษตรนอกโรงเรียน ปลูกได้ ขยายเป็น ปลูกเองทำเองทุกขั้นตอน วันนี้น้าหนวดพาเพื่อนๆมาที่ อ่า แปลงหม่อนดามอสตุรกี ที่เราปลูกมะเดื่อฝรั่งแล้วก็ ปลูกมะเดื่ออุทุมพรแล้วก็เสียบมะเดื่อฝรั่งแทรกเข้าไปตรงกลาง นะครับ แล้ววันนี้ เห็นไหมวันนี้มีอะไรแปลกตาไหมเอ่ย วันนี้สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือ อ่า สวนของเราโล่งเตียนนะครับ ช่วงเช้าน้าหนวด มาทำการตัดหญ้า ส่วนช่วงเย็นน้าหนวดก็มาทำการ สร้างมะเดื่อเป็นมะเดื่อ ฝรั่ง สองระบบราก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  แห่งเดียว ในโลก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  เพราะอะไรเพราะไม่มีใครเขาทำกัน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  โอ้ยแสบตาเหงื่อเข้าตา เชื่อไหมฮะ
เชื่อ
ผมพูดจริงๆนะ
ค่ะ
คือไม่มีใครเขาทำกัน ต้องคนที่แบบว่า อาจจะมี ดี เอ็น เอ ที่เพี้ยนๆนิดนึงนะเขาถึงจะกล้าทำอะไรแบบนี้นะครับและวันนี้ก็ได้เวลาถึงเวลาแล้วที่น้าหนวดจะต้องมานะครับ เริ่มต้นนะครับ หลังจากที่เราเสียบมะเดื่อฝรั่งของเรานะฮะลงกล้องก็สามารถจะแพนไปรอบๆได้นะครับไม่ใช่ว่ามีแถวนี้แถวเดียวนะเดี๋ยวเขาบอกว่ามีแถวเดียวหรือเปล่าน้าหนวด อ่านะฮะ มีทั้งหมดเนี่ยสี่แถว นะครับ อ่าตรงนี้นะนะครับมีมะเดื่อฝรั่ง ประมาณ สามสี่ สายพันธุ์นะครับก็รวมๆแล้วอยู่ประมาณสัก ห้าหกสิบต้นนะครับที่น้าหนวดเสียบเอาไว้นะครับทั้งนอกแถวแล้วก็ ข้างๆด้วยนะครับ ทีนี้หลังจากที่น้าหนวดเสียบนะครับหลายๆท่านเนี่ยก็บางคน ติดตามมาตั้งแต่ต้นอันนี้ โอเคเลยเพราะว่าตั้งแต่สมัยที่เรา ปลูกมะเดื่ออุทุมพรลงไป นะครับปลูกมะเดื่ออุทุมพรเสร็จปุ๊บทีนี้ หลังจากนั้นพอมะเดื่อของเราอุทุมพรของเราเริ่มสมบูรณ์แข็งแรงดี เราก็ทำการตัดแล้วเราก็เสียบนะครับทุกขั้นตอนอยู่ในคลิปก่อนๆอยู่แล้วนะครับน้าหนวดได้ลงไว้ทุกคลิปแล้ว และหลังจากนั้นก็เราก็ให้น้ำเริ่มให้ปุ๋ยตอนนี้ต้นของเขาก็ สมบูรณ์แล้วพอสมบูรณ์ดูที่แผลของเขาแผลของเขาเนี่ยเริ่ม อ่าสมานกันดีสนิทแล้วโยกเยกก็ไม่โยกแล้วนะครับแต่ว่าน้าหนวดก็ต้องเอาเชือกฟางเนี่ยมัดไว้ตรงนี้เพื่อป้องกันเขาฉีกไว้ก่อนเพราะว่าที่นี่ลมแรงนะครับ ทีนี้ เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากที่เรากรีดเทปออกมาถึงวันนี้ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือการสร้างสองระบบราก นะฮะเอามีเด็กอยู่ตรงนั้นว้ายสวัสดีครับพี่เกรด
สวัสดีครับ
โอ้พี่ <laughs> พี่กิตทำไมมือสีนั้นล่ะเนี่ย พี่กิตไปจับปลาหมึกมาเหรอ
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลย นี่ดูมือพี่กิตซะก่อน นี่มือที่เปี่ยมไปด้วย อ่าวิตามินซีแล้วก็สารอย่างฮะ สารอะไรก็ไม่รู้แหละที่มันอยู่ในหม่อนนะครับทาหน้าได้เลยนะลูกทาหน้าทำให้หน้าของเราอ่อนกว่าวัยแต่พ่อดูหน้าหนูมันเหมือนยักษ์แล้วตอนนี้น่ะดูอย่าให้ติดเสื้อพ่อบอกให้ติดเสื้อ โอ้โห สุดยอดอ่าโอเคนะครับสวัสดีพี่จิตรพี่จิตรวันนี้มาทำอะไรบอกพ่อหน่อยสิ
มากินหมอนครับ
มากินหม่อนนึกว่ามาให้กำลังใจพ่อไม่ได้มาให้กำลังใจพ่อเลยเหรอ
ให้ด้วยครับ
โอ้ไหนจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บเลย
อายบ้านนอกเขา
ไอ้ <laughs> เอาจุ๊บหน่อย อ่าอ่ะเดี๋ยวพ่อต้องทำงานก่อนทีนี้พี่กิตก็ไปจัดการกับหม่อนได้เลยต่อเลยนะครับ รับทราบ โอเคอ่ะพี่กิตเรียบร้อยนะที่พี่กิตคือพี่กิตก็บอกว่าเมื่อไหร่จะให้พี่กิตได้เข้ากล้องบ้างอะไรประมาณนี้นะพ่อก็บอกว่าโอ้บ้านเราไม่มีข้าวกล้องหรอกลูกบ้านเรากินแต่ข้าวหอมมะลิ <laughs> แมว อ่ะทีนี้การทำหม่อนให้เป็นสองระบบเอ้ยการหม่อนการทำมะเดื่อสองระบบรากเนี่ยนะครับ หลังจากที่พอเรากรีดเทปออกแล้วนะครับเราก็ทิ้งไว้ประมาณสองวันก็พอ นะถ้าอยู่ในต้นแบบนี้นะครับไม่ต้องไว้นาน นะครับทีนี้ พอตัดหญ้าอะไรออกเสร็จปุ๊บเราก็ขุดดินเหมือนที่น้าหนวดขุดนี่แหละอ่ะขุดขุดให้เห็นแล้วตะกี้นะเพราะทุกคนมา วันนี้จอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจอบที่ อ่า อีกด้านหนึ่งอยู่ที่บ้านไม่ได้เอามา อันนู้นด้ามหักส่วนด้านนี้อ่ะไอ้ส่วนด้านเนี้ย มันคลุกคลิกดูดิคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิก นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร อ่ะเราขุดดินรอบๆก่อนนะฮะขุดสองฝั่งพอ กับฝั่งนี้ อ่าขุดดินสองฝั่งนะครับ หลังจากที่เราขุดดินสองฝั่งแล้ว ถ้าบ้านไหนที่มีทรายนะครับ มีทรายหยาบอะไรพวกนี้สามารถจะเอาทรายมาลงได้ด้วยแต่ถ้าไม่มีทรายเอาแต่ดินก็ได้ นะครับ ทีนี้ ตอนนี้นนดขุดได้หนึ่งสองสามสี่ ต้นนี้มันก่อนเป็นต้นซ่อมต้นแตกตาออกมา ก็ เหมือนเดิมนะครับ ที่วัวพิเศษ หรือว่า หญ้าผ่านไส้ ปลุกเสก ใส่เลย ใส่ผสมกับดินที่เราขุดไว้นี่แหละนะครับ อ่าไม่ต้องเยอะก่อนนะอันนี้ไม่ต้องเยอะก่อน อันนี้เราต้องการแค่เอามา ล่อ รากของมะเดื่อฝรั่ง นะครับ เพราะว่ามะเดื่ออุทุมพรก็มีรากอยู่แล้ว นี่ ต้นนี้มันมาแตกตายอยู่ข้างในดูดิ <laughs> แตกตาแปลกๆมากเลย ครับ
มีอะไรให้ดู
อะไรลูก โอ้เห็ด เหงาลองหน่อยนะขี้มวย นี่แหละลูก ที่อันแมนมณีวันเอามาร้องเพลงเนี่ย อันนี้คือเห็ดนะครับ อยากถามดังดังเจ้าเอาอียังนอเห็ด หัวใจ เอาพอ รู้สึกว่าจะทิ้งตอง ทีนี้ เหงื่อเข้าตามากเลยนะครับทีนี้หลังจากที่เรา เอาขี้วัวโรยบนแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ สับขี้วัว คลุกขี้วัวนะครับให้เข้ากับ กับดิน คลุกขี้วัวให้เข้ากับดินเสร็จปุ๊บเราก็ หยอดมาใส่เลย นี่หยอดมาใส่แบบนี้ เอาสายยางเทป เทปน้ำเนี่ยมัน เดี๋ยวค่อยยกเอานะครับ เทปน้ำต่อไปเราต้องยกขึ้นนะครับ เดี๋ยวเอาเทปน้ำลง ครับเอาเทปน้ำลง เทปน้ำลงแล้วทีนี้ <coughs> เดี๋ยวนั้นเราจะเสกให้เทปน้ำขึ้นมา โอ้ หยุด อ่านะครับ นี่ ทีนี้เราก็ ใส่ให้รอบๆโคนกันเลยนะครับ เอาพอ พอถึงพอดีเลย ถ้าใครที่ อ่ามีอันนั้นนะครับ มีอะไรเขาเรียกห่วงยางเอ้ยไม่ใช่สิ ยางล้อรถนะครับมียางล้อรถ นะฮะถ้าใครที่มียางล้อรถเนี่ย ก็สามารถจะเอายางล้อรถเนี่ยมาใส่ได้ เนี่ย นี่เห็นไหมฮะ หลังจากนั้นเราก็ เดี๋ยวเราจะเริ่มตีน้ำให้เขานะครับ อ่ะ เดี๋ยวน้าหนวดทำเสร็จแล้วเดี๋ยวน้าหนวดจะตีน้ำให้ดูกัน ทำให้เสร็จทีเดียวเลยอันนี้ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวต้นต้นสุดท้ายนะหนวดจะอธิบาย ให้ลึกอีกนิดนึง นะครับ ขอบคุณพี่กิตที่ช่วยถือนี้ให้คุณพ่อด้วยนะลูกนะ ขอให้หนูเจริญเจริญนะลูกนะ เป็นเด็กดีนะลูกนะ เนี่ยนะครับตะกี้ ต้นนี้เดี๋ยวต้นนี้ต้นเราก็จะปล่อยน้ำแล้วนะครับ คือ วิธีการเนี่ยที่กลบเนี่ยนะครับ ให้เรากลบพอพอถึงขนาดนี้ของต้นเนี่ย นะฮะ การกลบเนี่ยคือการกลบแผลนะครับ กลบแผลตรงนี้เลย นะฮะ กล้องอยู่ด้านไหนเนี่ย นี่เนี่ยกลบมาประมาณนี้ประมาณแค่นี้นะครับ เอาพอถึงแผล เดี๋ยวน้าหนวดฉีดขีดให้ดูนะ อ่าเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ กลบประมาณนี้กลบแล้วไม่ต้องยัดดินนะครับ เวลากลบดินเนี่ยอย่ายัดดิน กลบหลวมๆนะครับกลบหลวมๆโปร่งๆเราคลุกดินก่อน นะฮะคลุกดิน
ก็คือปีศาจสีม่วง
คลุกดินเสร็จปุ๊บเราก็ เอาดินเนี่ยกลบไป กลบหลวมๆอย่างที่นันโดดบอกนะฮะอย่าไปอัดดินให้แน่นนะครับ เขาจะไม่มีอากาศหายใจ เพราะว่าตัวที่เรากลบเนี่ย อ่าคือ ตัวของมะเดื่อฝรั่งนะครับ นะฮะตัวมะเดื่ออุทุมพรเขาอยู่ด้านล่างแล้ว ที่เรากลบตรงนี้คือเรากลบรากของ เรากลบอ่า กิ่งของมะเดื่อฝรั่งกลบเพื่อเพื่อให้เขาออกรากนะครับ แล้วต่อไปเนี่ย มะเดื่อฝรั่งก็จะ รากของเขาเนี่ยก็จะอยู่ด้านบน นะครับเดี๋ยวผมจะดูบอกไม่ใช่บอกเลย ผมจะจำลองวิธีการทำงานของระบบรากของเขา อ่านะครับ ทีนี้เนี่ย ต้องนั่งเฉียงๆนะครับเวลานั่งหลายๆคนรู้ถ้าใครเป็นแฟนคลับรายการน้าหนวดก็จะรู้ดีว่าทำไมน้าหนวดต้องนั่งเฉียงแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเก๊กนะฮะ เอาขา อ่าการทำงานของระบบรากแบบนี้ตออุทุมพรเนี่ย จะมีรากอยู่ด้านล่างอยู่ใต้ดินเลย ส่วนรอยที่เป็นรอยเสียบ ที่เรากลบไปต่อไป กิ่งของมะเดื่อฝรั่งก็จะแตกรากที่รอยเสียบ รากของรอยเสียบก็จะอยู่ด้านบนยึดกินอยู่ตามพื้นที่ด้านบน นะครับ อ่า ทีนี้เวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ย เราก็สามารถจะใส่ปุ๋ยบางๆได้ตลอดเพราะด้านบนก็มีรากด้านล่างก็มีราก ก็คือสองระบบรากใต้คืออุทุมพรบนคือมะเดื่อฝรั่งอ่าเดี๋ยวเราจะทำการตีน้ำกันทีนี้ นะครับ
พ่อดูสิ
โอ้โหลูกครับ
มันกลายเป็นปีศาจม่วงไปแล้ว
มันล้างออกอยู่ซักออกอยู่ป่ะแม่ ไม่ออกใช่ไหม
โดนปีศาจข่วน
อุ้ยไม่อยาก
โดนปีศาจข่วนจนจนกลายเป็นปีศาจม่วง
โถน่าสงสารมากเลยหนูกลายเป็นลูกคิงคองแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้าหน่อยจะไปปล่อยน้ำมาก่อนนะครับปล่อยน้ำเดี๋ยวผมจะให้ระบบน้ำตีน้ำให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ตอนนี้เราก็เริ่มตีน้ำนะครับ ตีน้ำให้เธอ ตีให้ชุ่มเลยนะครับก็คือเอาให้ดินเนี่ยแบบว่า อิ่มน้ำเลย นะครับตัวนี้เหมือนกันอันนี้ อ่า เอียงอยู่เอียงอยู่ พี่กิบเปียวเชือกฟางที่ท้ายรถให้พ่อหน่อยลูกไป
ครับ
เนี่ยนะครับ หลังจากนี้เราก็ให้น้ำเป็น ตีน้ำให้ชุ่ม อ่า ขอบคุณครับ ถ้า ชุ่มขนาดไหนหลายคนถามว่าชุ่มขนาดไหนคือช่วงนี้หน้าแล้งเนี่ยนะครับให้ทั้งวันก็ไม่เป็นไร <laughs> นะให้ทั้งวันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าน้ำที่อยู่ด้านบนเนี่ยก็คือ อ่ามันจะก็จะซึมลงไปด้านล่างซึ่งด้านล่างเนี่ย ก็จะมีอ่าการรองรับด้วยรากระบบรากอุทุมพร อย่าข้ามจอบลูก แต่ด้านบนเนี่ยก็จะรองรับด้วยรากของ อ่ามะเดื่อฝรั่งแต่มะเดื่อฝรั่งเขายังไม่ออกรากตอนนี้คือที่เราให้น้ำเยอะๆแบบเนี้ย มันเหมือนกับเป็นการอบรากนะครับเพราะว่ากลางวันเนี่ยอากาศมันร้อน นะครับพอมาเจอกับความความเย็นของน้ำนะครับก็จะทำให้ความชื้นเนี่ยมันเกิดเกิดความชื้นพอเกิดความชื้นเสร็จปุ๊บรากของมะเดื่อ ฝรั่งก็จะออกนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาที่เขาออกรากนะนะฮะน้าหนวดจะพาเพื่อนๆมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่ามันคงจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับที่ จะทดลองจะทำดูนะครับหรือ ใครที่ไม่กล้าทำก็อย่าเพิ่งทำก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับอันนี้น้าหนวดก็มาก็คือคืออยากให้ทุกคนติดตามตั้งแต่คลิปแรกๆนะฮะใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแรกนะครับตั้งแต่ตอนที่เราปลูกหรือว่าตอนที่เราเริ่มเสียบเนี่ยนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับเพราะว่ามันมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูว่า มะเดื่อฝรั่งของเรานะครับที่เราทำเป็นสองระบบรากเนี่ย จะอยู่ได้ในระยะยาวขนาดไหน นะครับอันนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆติดตามนะที่สำคัญที่สุดอย่างที่น้าหนวดบอกคือน้าหนวดอยากให้ทุกคนเนี่ย ได้เห็นตั้งแต่ต้น นะครับจนวันหนึ่งถ้าสมมติว่าเขาผลิดอกออกผลออกมานั่นคือความภาคภูมิใจ ของน้าหนวดนะครับ นะฮะอันนี้ตัวอะไรนี่
สัตว์ประหลาดสีม่วงนี่
<laughs> น้องกฤษขอบคุณน้องกฤษด้วยที่มาอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็ให้กำลังใจคุณพ่อนะครับ
ครับ
น้องกฤษมีอะไรจะฝากคุณลุงคุณป้าบ้างลูกวันนี้
ฝากกินหมอนเยอะๆด้วยครับ
ฝากกินหมอนเยอะๆด้วยกินหมอนแล้วมันจะเป็นยังไงหนูกินแล้วมันเป็นยังไงบ้างหมอนพ่อถาม
สุขภาพดีอร่อยด้วยครับ
สุขภาพดีแล้วก็อร่อยด้วยครับโอ้ดีแล้วแหละลูกนะ
แถมมันถ้าเอา เออ
เอามาทาที่ผิวเรา
ครับ
ทาแล้วมันเป็นรู้สึกไงบ้างหนูรู้สึกไงบ้างพอทา ฮะ ผิวเรื่องหอบลง <laughs> มันเริ่มแห้งตอนนี้นะแต่ว่าพอเราล้างตัวนี้ออกปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความชุ่มชื้นนะหม่อนเนี่ยนะครับมันจะมีวิตามิน ซีสูงนะครับรู้อยู่แต่อย่างเดียวนะว่ามันมีวิตามินซีสูงทำไมถึงได้รู้พี่ต้อมบอกไว้นานมากแล้วนะว่าหม่อนมีวิตามินซีสูงหลังจากนั้นน้องหนวดก็จำ <laughs> แต่หม่อนเนี่ยเป็น ผลไม้เป็นเบอร์รี่ที่ที่เป็นอันดับหนึ่งของของกลุ่มของผลไม้กลุ่มเบอร์รี่เลยนะฮะอันนั้นคือเรื่องของหม่อนนะครับอ่ะอันนี้เราเอ้ยนี่มันช่องไหนเนี่ยช่องมะเดื่อ <laughs> แต่มะเดื่อก็ไม่ได้แพ้หม่อนนะฮะ อ่ะวันนี้เดี๋ยวน้าหนวดกับน้องกฤษก็คงจะลาไปก่อนก่อนจากกันนะครับอย่าลืมฝากช่องป้าต้อมหน่อยช่องต้อม
ปลูกสปลูก ผักสวนครัวการ์เด้นแบรนช์
ผัก อ่าดูออกเสียงก่อนเอาใหม่ต้อม
ปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแบรนช์
<laughs> นะครับก็อย่าลืมนะฝากช่องป้าต้อมด้วยนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแฟรนนะครับแล้วก็ อีกช่องหนึ่งช่องน้าหนวดนะครับก็คือช่องเดโชสุอินที่น้าหนวดทำหม่อนปลูกหม่อนให้ลูกๆได้กินนะครับก็ฝากด้วยกันแล้วกันวันนี้เราสองคนล่ำลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมก่อนจากกันคิดดี
พูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราสองคนล่ำลาไปแล้วสวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ก็คิดว่าไงกับปีศาจ